สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเอ็มนะคะ คลิปนี้พี่กุ้งอยากกดให้ดูค่ะว่ากรณีนี้น้องมาด้วยผิวแพ้ง่าย ผิวเซนซิทีฟ ผิวแดงง่ายนะคะ แล้วก็เป็นสิวในผิวที่แห้งนะคะ แห้งหนืดนะคะ นี่เลยนะคะ สิวชนิดนี้บอกเลยนะคะว่ากดยากนะคะ กดยากนะคะ เพราะว่ามันจะใช้น้ำหนักมือค่อนข้างหนัก แต่ว่าลงหนักไม่ได้ เพราะว่าผิวของเขาค่อนข้างบางนะคะ เราจะต้องแบบว่าลงแบบไม่ให้ผิวเสียนะคะ ผิวของน้องแค่กรีดผิวก็แดงแล้วนะคะ ทั้งแดงทั้งลอก เม็ดไม่ได้ใหญ่นะคะ แต่พี่กุ้งอยากทำให้ดูว่าพวกนี้ค่ะ เม็ดเท่านี้แหละ ก็เกิดความรำคาญให้กับเราได้ เจ็บหน่อยนะลูก เนี่ยค่ะ เล็กนะคะ มันไม่ได้ใหญ่นะ แต่พวกนี้เวลาเราลูบอะ มันจะเหมือนเข็มตำเลยแหละ แล้วเวลาเราไปออกแดดอะ มันจะแทงยิบยิบยิบผิว คันผิว นิดนึงนะลูกเสียงมันจะดังปึ๊ดปึ๊ดเลยนะคะ เห็นไหมคะ พี่กุ้งจะพยายามให้เนื้อผิวไม่เสียนะคะ นี่นะ สิวพวกนี้ถ้าปล่อยไว้ก็เป็นแบบนี้ละค่ะ มันไม่ มันไม่หลุดออกได้นะ ยิ่งปล่อยยิ่งหนืดนะคะ แล้วก็พอระคายเคืองก็จะกลายเป็นอักเสบขึ้นมาทันที พออักเสบปุ๊บก็จะทิ้งรอยดำ ที่ทุกคนชอบถามว่ากดออกแล้วเป็นหลุมไหมคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นรูประมาณนี้ค่ะ รูเล็กๆนะคะ ถ้าเราใช้กลุ่มสมานผิวกระชับรูขุมขนก็ไม่ทิ้งหลุมนะคะ แต่สิว สิวกลุ่มนี้จะไม่เป็นหลุมสิว แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยไว้นาน ก็สามารถเป็นได้ ไหวไหมลูก เอาเงยหน้านิดนึงนะลูกนะ เอามุมนี้หน่อย อืม น้องเก่งมากๆเลยค่ะเคสนี้นะคะ เพราะถ้ากดตรงนี้นี่โคตรเจ็บเลยนะ แต่ตรงนี้จะกดยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงรับระหว่างโหนกแก้มกับแก้ม มันจะเป็นบุ๋มๆ จะลงน้ำหนักมือยากหน่อยใกล้พอแล้วนะลูก แล้วก็วิธีการนะคะ หลังจากกดสิวเสร็จแล้วนะคะ ฟังพี่กุ้งนิดนึงนะคะลูก อันนี้คือหัวหนืด นิดนึงนะลูกนะ นะ หลังจากการกดสิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่กุ้งแนะนำนะคะ หลังจากเคลียร์สิวกลุ่มนี้ไปแล้วนะคะ หนึ่งถึงสาม วันการกดของเราจะมีอักเสบได้บ้างนะคะ บางเม็ด มันไม่ใช่ได้อักเสบจากการกดนะคะ แต่อักเสบจากลักษณะของผิวที่ไม่เคยกระทำมาก่อน คำว่ากระทำก็คือไม่เคยกดมาก่อนนะคะ ผิวก็จะมีการอักเสบได้บ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ช่วง หนึ่งถึงสาม วันหลังกดสิวพี่กุ้งขออนุญาตแนะนำนะคะ งดใช้ครีมบำรุงหรือครีมกลุ่มขาว ที่ไปก่อให้เกิดการระคายเคือง พี่กุ้งแนะนำเลยว่าให้พอกมาสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวพอกหนาๆปิดผิวพอกเช้าพอกเย็นนะคะ แล้วถ้าหากกังวลในเรื่องของรอยดำพี่กุ้งแนะนำให้ใช้ครีมยางลบร่วมด้วยนะคะ ตัวยางลบให้ทาเช้าเย็นค่ะ จะป้องกันผิวของเราไม่ให้เป็นรอยดำจากสิวและรอยแผลเป็นจากสิวนะคะ แล้วก็สามารถนะคะ ถ้าผิวแห้งแล้วก็ลอก สามารถใช้ตัวเป็นอะโลเวราเจลนะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื่นได้ นี่เลย โอเคค่ะ นี่คือเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อผิวของน้องนะคะ ไม่เสียนะคะ นอกจากรอยเก่าของเขาที่เป็นมา แล้วก็พื้นผิวนะคะ หลังจากเคลียร์สิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักค่ะ เอนไซม์พืชเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ แล้วก็ผิวของน้องนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวค่ะ ละลายหัวสิวช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ ทำให้หัวสิวของน้องกดได้ง่ายค่ะ แล้วก็ตัวอะโลเวล่านะคะ ตัวนี้ที่พี่กุ้งแนะนำเบื้องต้นนะคะ ช่วยลดการแดงของผิว การแห้งลอกของผิวค่ะ สุดท้ายนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ที่พี่กุ้งแนะนำเลยนะคะ ว่าให้พอกหลังจากการกดสิวนะคะ ด้วยมาสก์สาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิว พอกหลังกดสิวพอกหนาๆ พอกเช้าพอกเย็น แนะนำพอกที่ สามสิบ นาทีแล้วล้างออกด้วยโฟมหรือสบู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ